ดีใจจังเลย วันนี้ได้ใส่ชุดเนตรนารีเป็นวันแรก เนตรนารีจิ๋วรายงานตัวค่ะ เนตรนารีจิ๋วมาแล้วค่ะ เฮ้ยปูทำไมใส่ชุดแบบนี้
เฮ้ยพีททำไมเธอใส่ชุดแบบนี้
ปูเธอไม่รู้เหรอ วันนี้เขาใส่ชุดเนตรนารีกันแล้ว
ฮะทำไมแม่ไม่บอกเราอ่ะ
พลาดไปแล้วปู เตรียมตัวเลยนะโดนหัวเราะเยาะทั้งวันแน่ เฮ้ยนี่ เฮ้ยสองคนนี้โดนแน่ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย วันนี้เขาใส่ชุดลูกเสือเนตรนารีกันแล้ว
อ้าวทำไมแม่ไม่เห็นเราบอกเราเลยอ่ะ
ไม่รู้แม่เธอแต่วันนี้เขาใส่ชุดเนตรนารีกันทั้งโรงเรียนแล้ว อ้าวอีกคนไม่รู้เหรอวันนี้เขาใส่ชุดเนตรนารีกันทั้งโรงเรียนแล้ว
หรออ้าวไอ้เธอรู้ป่ะทำไมเราไม่รู้อ่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออนั่นดี
พวกเธอตกข่าวแล้ว ไปอยู่ที่ไหนกันมาทำไมไม่รู้อะฮะ
อยู่ที่บ้าน
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ
เพื่อนๆนี่วันนี้เขาใส่ชุดเนตรนารีมากันเหรอ
ฉันเพิ่งเข้ามา
ไม่เห็นใครใส่ชุดเนตรนารียกเป็นพิมพ์เลยอ่ะ
อ้าว เฮ้ย
พิมพ์ถอดหมวกพิมพ์
เธอโดนแน่วันนี้โดนล้อทั้งวันแน่ๆเลย
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยฉันลืมใส่ชุดเนตรนารีมา แม่ฉันไม่ยอมบอกเลย
แม่ฉันก็ไม่บอกเหมือนกัน
เด็กชายปาร์ตี้ไม่นั่งที่ไม่ยืนทำอะไรคะ อ้าวแล้วเธอใส่หมวกอะไรอ่ะ
เนตรนารีของพิมพ์ครับ
พ่อ พิมเธอใส่ชุดเนตรนารีมาทำไม
เราก็แม่หนูไม่บอกอะค่ะว่าวันนี้
ไม่รู้เหรอว่าเทอมนี้ยังไม่เรียนเทอมนี้เขาเรียนวิชาอื่นก่อนเนตรนารีเรียนเทอมหน้า เธอรีบแก้ไขด่วนเลยห้องเราอะต้องตลกแน่เลยเดี๋ยวแบบ ครูใหญ่เดินผ่านมาเอาว่าครูว่าห้องครูอะทำไมมีนักเรียนใส่ตัวเขียวๆมาหนึ่งคนไม่ได้รีบแก้ไขด่วนเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูจะโทรบอกแม่นะคะ
โทรเลยโทรเลย
แม่คะแม่ต้องรีบเอาชุดนักเรียนมาให้หนูด่วนเลยค่ะ เอ้า ไม่ถูกอะไรกันคะเทอมนี้เขายังไม่เริ่มเรียนลูกเสือเนตรนารีกันค่ะ เรียนเทอมหน้าค่ะแม่ต้องรีบเอาชุดมาให้หนูด่วนเลยนะคะ ฮะ อยู่ญี่ปุ่น เมื่อเช้าเพิ่งส่งหนูอยู่เลยทำไมไปเร็วจังอะ อะไรอะเราจะเอามาชุดมาให้หนูได้ยังไงอะ
อ่ะว่ายังไงแม่เธอจะเอามาให้ด่วนเลยไหมเนี่ย
แม่อยู่ญี่ปุ่นค่ะครู
ฮะ อะไรที่บ้านไม่มีคนอื่นแล้วเหรอ โอ๊ยเราต้องหาทางแก้ไขนะไม่ได้เดี๋ยวครูใหญ่ต้องว่าแน่ๆเลยค่ะ
ครูครับผมมีวิธีครับ
ยังไงอะ
พิมพ์เดี๋ยวเราช่วยเอง
อะไรหรอ นั่นแหละนั่นแหละ แบบนั้นนั่นแหละ
เรียบร้อย
ว้า
ว้าว เอางี้จริงเหรอ
เฮ้ยใช่ชุดเหมือนเราเลย
เหมือนตรงไหนอ่ะ
นี่ไงเหมือนเราเป๊ะเลย เออนี่ไงเสื้อขาวเนี่ย
เนี่ย
เออใช่
ลายสกอตเป็นเอี้ยม
จริงเหรอ
มีแบบมีโบแบบนี้ด้วย
กระโปรงด้วย
ใช่กระโปรงด้วย
ฝีมือเราเองไม่ชอบเหรอ
ชอบแต่ว่าทำไมกระโปรงมันสั้นจุลุจุจูเงี้ย
ไม่ก็นี่ไงเหมือนพวกเราเป๊ะเล
จริงเหรอ
ยใช่ มีเอี้ยมลายสกอตด้วย
เหมือนมากเลย
เหมือนแน่นะจริง
แน่
นี่มีโบด้วยเห็นไหม
แต่
พิมพ์เชื่อมั่นในตัวพวกเรา
ใช่ ใช่
อ่ะเด็กหญิงพริมเธอแก้ปัญหาชุดประหลาดของเธอได้หรือยัง
แก้แล้วค่ะ
ฮะ นี่มันอะไรเนี่ย ครูว่าแบบเดิมจะดีสักกว่าเลย
เนี่ยมันเหมือนชุดเกราะไอรอนแมนมากเลย
แล้วก็เหมือนกับซามูไรด้วยอ่ะ
นี่ไหนเธอบอกว่าเหมือนชุดนักเรียนไงปูก็ด้วย
มันจะเหมือนได้ยังไงคะนี่มันกระดาษอะไรก็ไม่รู้ดูสิกระดาษนี่สีม่วงอีกต่างหาก ตายแน่ๆตายแน่ๆโอ้อะทุกคนไปนั่งที่หมดเลยค่ะเดี๋ยวเด็กหญิงพริมเธอยังไปไม่ได้เด็กหญิงพริมคะเดี๋ยวเธอจะต้องโดนลงโทษนะคะ
เย้ ที่หนูใส่ชุดผิดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ที่เธอใส่ชุดผิด
ฮะ
แต่เป็นเพราะเธอเอากระดาษเนี่ยมาแต่งเป็นชุดอะไรไม่รู้ไม่ลดโลกร้อนเลยทำลายสิ่งแวดล้อม
เอ้า เดี๋ยว แต่ ความที่ทำทั้งหมดเลยเห็นไหม
ต้นไม่รู้ล่ะต้นเหตุของการนี้ก็คือเพราะเธอใส่ชุดผิดเธอจะต้องโดนลงโทษด้วยการ ช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมด้วยการไปเก็บขยะตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยโรงเรียนเลยค่ะ ไปเลยไปเลย ไปเลย เร็วๆด้วย อ่ะโอเคเนตรนารีพิมพ์บำเพ็ญประโยชน์ด้วยนะคะ